เราออกมาจากที่พักเราแล้วนะครับ อีกแป๊บหนึ่งเราจะไปดูกุ้ยหลินเมืองไทยครับ
น้ำเรียบดีสวยดี ดูนู่นดิ อ่าเราถามคนเรือของเราเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับคือทัศนียภาพของกุ้ยหลินเมืองไทย เชิญชมเลยครับ
มาแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่า เต็มไปด้วย พลังแห่งธรรมชาตินะครับ มาแล้วเราจะตัวเล็กนิดเดียว ธรรมชาติจะใหญ่มาก ครับ ตอนนี้เรามาถึงเขื่อนรัชประภากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่อื่นต่อ
เมืองไทยบ้านเราเนี่ยดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน สถานที่ท่องเที่ยวและก็ที่พัก โดยเฉพาะความมีมิตรไมตรีของคนไทยด้วยกัน นะครับ หน้าฝนนี้นะครับ ลองวางแผนนะครับ มาเที่ยวในเมืองไทยดูนะครับ ก็จะรู้ว่ารักแล้วก็ภูมิใจในเมืองไทยครับ ดีใจที่เกิดเป็นคนไทยครับ
ครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมถ้ำขมิ้นกันนะครับ ซึ่งยังอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตามผมมาครับ
หลังนะครับ สวยนะครับ ถ้าสวยก็ตามมาครับ
ตามผมมานะครับ นี้อยู่ในถ้ำขมิ้นนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำขมิ้นนะครับ ซึ่งเป็นถ้ำขนาดใหญ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ถือว่าเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้ลองมากันดูนะครับ เมืองไทยไม่ไปไม่รู้ครับ ครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวเขาท่าเพชรนะครับ ซึ่งจะเห็นทิวทัศน์ของเมืองสุราษฎร์ธานีได้ กว้างๆเลย ครับ ข้างหลังผมนี่คือพระธาตุศรีสุราษฎร์นะครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวที่เกาะสมุยกันครับ โชคดีจังเลยฮะ เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวในเกาะที่มีฝรั่งเที่ยวเยอะที่สุดเลย
ตอนนี้เราอยู่ในเฟอร์รี่ที่กำลังจะข้ามไปเกาะสมุยนะครับ เราออกมาจากท่าดอนสักนะครับ เราจะไปที่หน้าทอนเกาะสมุย อีกสักพักหนึ่งเราก็จะถึงเกาะสมุยแล้ว เราจะพาไปเที่ยวต่อที่ หมู่เกาะอ่างทองในวันรุ่งขึ้น ตามผมมานะครับ